ตาก้ายกระตังย้ายแต่ว่า ทำไมปลาแฟนซีตัวนี้ครับปลากัดแฟนซีนะครับตัวนี้สีธงชาติไทยครับ
ไม่งง
นี่ไฟกลางคืนนะมันแลไม่ มันแลเป็นที่เดี๋ยว
กลางวัน
ต้องดูกลางวันครับตัวนี้สีธงชาติไทยครับ
งงไหมอ่ะ หืม คุณงงไหม
งง
อืม
มันกลัวแต่งกล้วยนี่แล้วผม นี่ครับหล่อมากครับ เพศผู้หล่อมากครับตัวนี้ ตัวนี้ชื่อว่าเจ้าไทยแลนด์ครับ มีใครสนใจไหมครับไทยแลนด์ครับตัวนี้ครับ เขาดุนะครับ ดุเหมือนเสือครับแต่เป็นปลา <laughs> นี่ครับรอไหมครับ ภาพเบลอ
ไม่ได้
เห็นไหมครับ ที่ลำตัวสีแดงที่คอสีแดงหัวสีแดงข้างล่างแดงครับ แล้วมีสีขาวน้ำเงินครับที่ปลายท้ายครับ และหางครับ เจ้าไทยแลนด์ครับนี่ครับ สวยๆครับ ปลากัดแฟนซีครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับเจ้าไทยแลนด์ครับ
ไอ้สาว
ไอ้ยะไอ้ยะ หล่อนะเจ้าอ่ะ สีลายธงชาติเลยครับ ดูความหล่อครับ เล่นกล้องครับเขาเล่นกล้องด้วยครับ inbox มาได้ครับ ทักทางช่องบางอารมณ์ FC มาเลยครับผม ติดขึ้นไว้ให้นะครับ